หวานสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เรามาอัปเดตกันต่อค่ะ โอ้โห ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะสำหรับโปรเจกต์ซีรีส์ในจีนค่ะสำหรับนะคะเรื่อง A Cup of Love นะคะ เรื่องนี้น่าดูมากเลยค่ะ เป็นการโคจรมาพบกันเป็นครั้งแรกของสวี่ข่ายแล้วก็โจเย่นะคะ ซึ่งก็เป็น2ดาราที่พวกเราคนไทยชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยละค่ะสำหรับโจเย่นั้นในปีนี้อีกสักพักหนึ่งนะคะ แป๊บๆค่ะ ช่วงกรกฎาคมหรือว่าสิงหาคมนี้ไม่เกินนี้นะคะ ก็น่าจะได้ดูเรื่องเนื้อสมรภูมิเรื่องนี้แอดวานอยากดูมากเลยนะคะ โจเย่จะมาในบทของนักรบเป็นแบบ จอมทัพเลยนะคะ จอมทัพหญิงค่ะ โจเย่นั้นนะคะ เป็นนักแสดงสาวที่ตอนนี้เธอก็โด่งดังมากๆแล้วนะคะ แล้วก็รูปหน้าเป็นรูปหน้าที่คนจีนเขาชอบกัน เขาเรียกว่าเป็นแบบเรียวยาวดอกบัวใช่ไหมคะ เป็นรูปหน้าดาราสาวแบบดอกบัว ซึ่งคนจีนน่ะเขาจะนิยมว่า สำหรับรูปหน้าแบบนี้จะเรียกว่าสะดุดตาแล้วก็สวยงามนั่นเองค่ะละค่ะ ก็สำหรับในเรื่องนี้นะคะ เรื่องใหม่เนี่ยทั้งคู่ก็จะมาเจอกันในแนวจีนคอสตูมโบราณเสื้อผ้าหน้าผมสวยอีกแล้วนะคะ โรแมนติกอิงประวัติศาสตร์นะคะ การเมืองเน้นๆ แล้วก็มีเรื่องของตระกูลครอบครัวด้วยนะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้น่าสนใจมากมีนวนิยายต้นฉบับนะเพื่อนๆ เดี๋ยวแอดวานจะแบบบอกเรื่องราวของพล็อตของนิยายต้นฉบับแล้วกัน ส่วนละครไม่รู้ว่าเขาจะดัดแปลงอะไรไปมากขนาดไหนนะคะสำหรับพระเอกเนาะชิวข่ายนั้นพวกเรารู้จักเขาเป็นอย่างดีเนาะเขาก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการมานานหลายปีแล้วก็เป็นนักแสดงที่ได้รับการดูแลอย่างดีดีนะคะ จากคุณอุยเจิงค่ะ <laughs> เป็นพระเอกที่ขายดีมากนะคะ ตอนนี้ก็เป็นรุ่นพี่อยู่ในหวนอี้แล้ว ส่วนรุ่นน้องๆต่อมาก็เป็นรุ่นของหวังชิงเย่นั่นเองนะคะ ก็มีหลายๆท่านเลยที่ทางด้านอุยเจิงก็สร้างเอาไว้เริ่มแล้วนะคะเอาละค่ะ ทีนี้สำหรับนางเอกเนาะโจเย่พูดถึงโจเย่กันบ้างดีกว่านะคะ โจเย่เดี๋ยวนี้เวลาออกงานก็จะใส่ผลงานการออกแบบชุดใช่ไหมคะของ พี่น้องของตัวเองเอาง่ายๆ เพราะว่าก็เรียกได้ว่าอุดหนุนกันนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทแบบเรียกได้ว่าสนิทสุดๆกับคุณเมิ่งจืออี้ด้วยสำหรับทั้งครอบครัวแล้วแหละตอนนี้แอดวานคิดว่านะคะทั้งคู่สนิทสนมกันมากเลย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทักษะการแสดงของคุณโจเย่เนี่ยแอดวานว่ายังคงพัฒนาได้อีกนะ ถ้าเปรียบเทียบกันกับคุณเมิ่งจืออี้ก็คือคุณเมิ่งจืออี้เหนือกว่าในเรื่องทักษะการแสดงอยู่หลายขุมเหมือนกัน ส่วนโจเย่นั้นบางบทก็ยังเล่นไม่ถึงจุดที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบนะคะ ก็ต้องรอไปก่อนไม่เป็นไรเนาะอายุยังน้อยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามรูปลักษณ์นะคะ ก็สดใสตามธรรมชาติ แล้วก็แน่นอนว่ามีอนาคตที่ดี เพราะว่าคนที่ดูแลเธอก็เป็นทีมงานที่มีคุณภาพด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็เราดูได้ว่าทีมงานมีคุณภาพหรือเปล่าก็ดูได้จากโปรเจกต์ที่เป็นงานนะคะในการออกงานเองแล้วก็โปรเจกต์ที่เป็นซีรีส์เราก็จะรู้ว่าโอเคมี connection ที่ดีหรือเปล่านั่นเองนะคะ ทีนี้ในเรื่องนี้ A Cup of Love นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ YiOuChun ชื่อจีน <laughs> เอาละค่ะเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นแบบโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับครอบครัวแล้วก็การเมืองด้วยนะคะก็ในตอนที่ประกาศรายชื่อเนาะพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็มีการพูดถึงมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างดุเดือดเช่นเดียวกันนะคะแต่แล้วทุกอย่างก็สงบลงเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องราวใหญ่โตเป็นการพบกันครั้งแรกของพระเอกกับนางเอกสองคนนี้เพราะฉะนั้นแล้วจะต้องมีดราม่าอะไรมากมายก็ไม่มีดราม่าอะไรมากมายพวกเขาถ่ายกันจนแบบจะเสร็จสิ้นแล้วนะคะความน่าดึงดูดมีมากเลยนะคะก็คือนางเอกนั้นในนิยายต้นฉบับเป็นตัวเหมือนเดินเรื่องด้วยซ้ำไปสำหรับนางเอกเชี่ยชิงหยวนนะคะก็แน่นอนโจเย่รับบทนี้ก็เป็นตัวละครหญิงที่เป็นนางเอกในแนวฉลาดหลักแหลมนะคะมีแค้นแบบแน่นอกมากค่ะเพราะฉะนั้นก็มุ่งมั่นที่จะแก้แค้นนะคะเส้นทางสู่การแก้แค้นนะคะของนางเอกเชี่ยชิงหยวนก็เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งของพวกตัวโกงยัวเยี้ยกันเลยทีเดียวส่วนพระเอกของพวกเราคือเซินหรานค่ะก็เป็นขุนนางขั้นสูงเลยนะคะเป็นขุนนางระดับสูงซึ่งมักจะแบบถ่อมตนก่อนแล้วก็ภายนอกก็ดูว่าไม่มีพิษมีภัยแต่จริงๆแล้วโอ้โหค่ะสุดๆเลยนะคะฉลาดมากหล่อเหลามีความแข็งแกร่งแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีความฉลาดรอบรู้ปกป้องนางเอกได้นะคะทีนี้พอสองคนนี้ก็คือโชคชะตาเนาะก็แนะนำนำพาให้พวกเขามาต้องร่วมเผชิญกับความยากลำบากนะคะกับการที่ต้องกำจัดพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอในราชสำนักแล้วก็ทั้งในตระกูลเองด้วยนะคะก็เรื่องความปมของทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกก็มีความซับซ้อนอยู่แหละแน่นอนว่ามีการพัฒนาพล็อตได้นะคะน่าจะเขียนบทละครออกมาให้มีความน่าตื่นเต้นได้โดยที่อาศัยไฮไลท์หลายๆส่วนจากในนวนิยายต้นฉบับด้วยล่ะค่ะเอาละค่ะก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่านะคะชื่อของทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นทั้งชูข่ายแล้วก็เป็นทั้งโจเย่นั้นก็ยังคงทำให้พวกเรารู้สึกสนใจโปรเจกต์นี้มากๆเลยนะคะแล้วก็ทั้งคู่เองในตอนนี้อย่างคุณชูข่ายก็สักพักหนึ่งแล้วเราแบบห่างหายไปจากซีรีส์ของเขาพักหนึ่งแต่ว่ายังไม่ถึงปีนะเพื่อนๆแต่มันก็พักหนึ่งพักใหญ่ๆละปกติจะได้ดูผลงานของชูข่ายอย่างน้อยปีละ 1-2 เรื่องด้วยกันนะคะส่วนโจเย่ก็ประมาณ1เรื่องเนาะต่อปีก็เป็นแบบค่าเฉลี่ยสำหรับนะคะดาราทั้งสองท่านนี้ถ้าจะพูดถึงข่าวก็สิบอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยมีนะเพราะว่าสำหรับคุณชูข่ายใช่ไหมก็จะมีแต่ข่าวที่ไม่จริงอะ ข่าวที่อะไรนะแบบแต่งงานกับเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยโอ้แต่ละเพื่อนๆขาเมืองไทยอย่าไปเชื่อเพื่อนๆเชื่อได้ยังไง เบอร์ใหญ่ขนาดนี้ทั้งสองคนน่ะเขาถ้าเขาจะลงเอยกันเขาจะแต่งงานเขาจะมีลูกเนี่ยเรื่องมันต้องใหญ่โตนะคะนี่มันไปแบบเดี๋ยวก็ต้องมีคดีกันอีกนั่นแหละ จำได้ไหมในเรื่องราวของดิลบานะคะตอนนั้นก็มีข่าวว่านนท้องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จริงสักหน่อยหนึ่งโอ้โหเชื่อได้ยังไงข่าวนี้ก็เหมือนกันนะคะทั้งคู่ก็ยังโสดอยู่นะคะฉูข่ายก็ยังโสดอยู่เช่นเดียวกันโอ้ยตายตายนะคะไม่รู้จะพูดยังไงดีเลยนะคะสำหรับแบบบางกลุ่มในเมืองไทยที่เชื่อว่าพวกเขาแบบแต่งงานกันแล้วมีการแอบแต่งงานกันมีการแอบมีลูกอะไรเงี้ยโอ้ยไม่หรอกส่วนโจเย่เองนะคะส่วนใหญ่ก็ที่โดนก็เรื่องเดิมก็คือเรื่องนิสัยมีคนบอกว่าเธอหยิ่งเพื่อนๆซึ่งจุดนี้ใครจะมาเป็นผู้ที่มายืนยันว่าเธอหยิ่งแต่ว่าอาจจะเป็นที่ด้วยรูปลักษณ์ที่แบบเวลาเดินเดินแล้วถ้าไม่ยิ้มน้องเขาจะดูว่าหน้าตาเชิดเชิดหยิ่งหยิ่งหรือเปล่านะคะก็เป็นมโนภาพของชาวเน็ตบางส่วนอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ไม่ได้มีข่าวลืออะไรที่แบบเสียหายนะจริงๆทั้งฉูข่ายแล้วก็ทั้งทางด้านของโจเย่นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยพวกเราก็รอติดตามชมโปรเจกต์นี้ก็น่าจะได้ดูกันในช่วงของปี 2026 ที่จะถึงนี้นั่นแหละค่ะเราไปที่ไฮไลท์แล้วก็พล็อตในนิยายกันคร่าวๆนะคะก็คือนางเอกเนี่ยเชี่ยชิงหยวนเป็นเด็กกำพร้ามาตั้งแต่เด็กเลยค่ะแล้วก็ต้องใช้ชีวิตโอ้ยแต่แล้วอเนจอนาถนางเอกนะคะจนมากในตอนเด็กๆนะคะจนกระทั่งได้พบกับทางด้านของเซินหรันค่ะซึ่งก็ถูกส่งไปเป็นทหารหลังจากที่เกิดโศกนาฏกรรมในครอบครัวนะคะจากนั้นเนี่ยจากที่ได้เจอกันในตอนเด็กเนาะแล้วก็ประทับใจซึ่งกันและกันจากแล้วก็แยกจากกันตามโชคชะตาแต่ว่าทั้งคู่ได้สัญญากันว่าเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดกลับมาให้ได้คือพระเอกก็ต้องรอดจากการรอดมาจากชายแดนส่วนนางเอกของเราก็ต้องรอดจากชีวิตที่มันจนจนแล้วก็ลำบากนะคะทีนี้เงินด้วยความที่จนทั้งคู่ พระเอกนะคะก็มอบเงินให้หนึ่งเหรียญ1เหรียญเท่านั้นนี่นางเอกของเราก็ไม่ยอมใช้เหรียญนั้นเก็บไว้นั่นเองค่ะต่อมานะคะหลายปีต่อมานะคะนางเอกของพวกเรานั้นก็โตขึ้นแล้วก็กลับไปจะไปล้างแค้นละคราวนี้กลับไปที่คฤหาสน์ตระกูลเชี่ยอีกครั้งหนึ่งโดยตั้งใจที่จะไปเปิดเผยเรื่องราวความจริงเกี่ยวกับการตายของท่านแม่ของนางนะคะทีนี้ทางด้านของพระเอกของพวกเราเนี่ยก็กลับมาจากการไปผ่านศึกเนาะแล้วก็ขึ้นสู่อำนาจเรียบร้อยนะคะเข้าไปอยู่ในราชสำนักแล้วเขาเนี่ยก็ได้รับการมอบหมายให้มาดูแลตระกูลเชียในช่วงวิกฤตกำลังจะเกิดเรื่องกับตระกูลเชียซึ่งในตอนนั้นนะคะก็แน่นอนก็ต้องมาเจอนางเอกเข้ามาอยู่ในตระกูลแล้วเพราะว่าจะมาเปิดเผยเอาล้างแค้นให้แม่นะคะก็เลยทำให้ได้กลับมาเจอกันอีกเพื่อนๆแล้วก็ขณะที่นะคะจับมือทำงานร่วมกันเนาะสืบเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นก็ทำให้ทั้งคู่ฟื้นความสัมพันธ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเซี่ยชิงหยวนนางเอกของพวกเราก็มีความดึงดูดใจรักพระเอกในเรื่องของความกล้าหาญความฉลาดแล้วก็การมองโลกในแง่ดี ของพระเอกมากๆนางเอกก็เช่นเดียวกันนางเอกก็มีความฉลาดแล้วก็มีความจิตใจดีนะคะในขณะที่ทั้งคู่ก็ไว้วางใจซึ่งกันและกันแล้วก็อยู่ด้วยกันในฐานะแบบพันธมิตรแล้วก็เป็นเพื่อนเป็นอะไรทุกอย่างเป็นคนรักด้วยเป็นทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ถ้าในมุมของความรักก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจเพราะว่าพวกเขาได้เจอกันตั้งแต่ยังเด็กแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็มีคำสัญญาต่อกันและจากนั้นโตแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็กลับมาเจอกันอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเป็นแนวจีนคอสตูมโบราณเพื่อนๆท่านใด ชอบแนวนี้ก็เตรียมรอดูกันได้นะคะก็น่าจะได้ดูในปีหน้า 2026 ค่ะปีนี้ไม่น่าจะทันนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะท่านใดชอบคุณชูข่ายแล้วก็คุณโจเย่อยู่บ้างเอ่ยจำพวกเขาได้จากเรื่องอะไรเป็นเรื่องแรกนะคะบอกแอดวานหน่อยค่ะผ่านช่องคอมเมนต์นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ